จะเอ๋ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งก้อน พักสักแป๊บนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ indarin กินอร่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ indarin กินอร่อยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูพื้นบ้านปักษ์ใต้นะคะ นั่นก็คือเมนูหมูผัดกะปิสะตอค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีดังนี้นะคะ สันคอหมู สะตอ พริกสด หอมแดง กระเทียม กะปิ น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ น้ำมันสำหรับผัดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ หั่นหมูก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปแกะสะตอนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แกะเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เปิดแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา แกะเปลือกสะตอออกด้วยนะคะ สะตอนะคะ สามารถแกะแบบเต็มเมล็ด แล้วก็ครึ่งเมล็ดนะคะ แต่วันนี้เราแกะแบบครึ่งเมล็ดนะคะ ข้อดีก็คือ จะเอ๋ค่ะ เราจะรู้ว่าข้างในเนี่ยมีหนอนหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราแกะแบบเต็มเมล็ดเนี่ย บางครั้งเราทานเข้าไปเนี่ย ไปเจอตอนทานใช่ไหมคะ อ้วกพุ่งแน่นอนค่ะ เคล็ดลับนะคะสำหรับการทำให้สะตอของเราเนี่ยกรอบและเวลาผัดเนี่ยสีสวยนะคะ อุปกรณ์มีสองอย่างนะคะ ก็คือใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปแช่เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งก้อนไว้สักก้อนสองก้อนนะคะ ใช้ช้อนนะคะ คนๆนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าสะตอของเราเนี่ย เนื้อเด้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ตำหอมแดง กระเทียม พริกสด และกะปินะคะ ตำให้พอแหลกนะคะ ได้แล้วนะคะ ตักใส่ถ้วย พักไว้ค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่หอมแดง กระเทียม พริกสดและกะปิที่ตำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่หมูค่ะ เติมน้ำนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลา น้ำตาลค่ะ ใส่สะตอค่ะ ผัดสักแป๊บนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สนะคะ หอมมากเลยค่ะ สะตอเน้นๆนะคะ เราไปชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หมูผัดกะปิสะตอของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ หมูเนี่ยนุ่มแล้วก็มีมันแทรกเล็กน้อยนะคะ สะตอเห็นไหมคะ สียังสวยมากเลยค่ะ แล้วก็กรอบด้วย เพราะว่าตอนแกะเนี่ยเราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ วันนี้คุณแม่ชิมคนเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ทำเองกินเองจะไม่ให้อร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ รสชาติเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ